ดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่นา บ้านหนองม่วงนะคะตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ หลังจากหว่านข้าวได้เดือนกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้นะคะอาทิตย์ที่แล้วที่เราไม่ได้หว่านนะคะ อาทิตย์นี้หว่านแล้วนะคะ เมื่อวันอังคารนะคะที่ผ่านมานะคะ ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ นะคะ นี่หนึ่งสองสาม สามแปลง เพิ่งหว่านนะคะ ยังไม่เกิด เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ทางนู้นเกิดแล้ว เพราะว่าหว่านได้น่าจะเดือนกว่า เดือนกับอีกน่าจะ1 อาทิตย์ป่ะ นะคะ เป็นนาโคกเนาะ นาโคกหรือนาดอนนะคะ ก็จะ หาน้ำยากหน่อยนะคะ เป็นน้ำตามธรรมชาตินะจ๊ะ เราจะพาไปดูฝั่งนู้นเราหว่านก่อนเลยนะคะ หญ้าเยอะมาก เขาเอา จอบมาจะปิดน้ำปิดน้ำอันไหนก่อน น้ำอยู่ไหนก่อน อุ้ยเดินข้างล่างได้ไหมอ่ะ กลัวหญ้าเจ้าชู้เดินข้างล่างดีกว่า เนี่ยหญ้าเจ้าชู้ ขอเดินข้างล่างดีกว่า กำลังเกิดดีเลยค่ะ ก็รอฝนเหมือนเดิมนะคะหญ้าก็เยอะมากหญ้ายังไงก็ต้องรอน้ำฝนขังนะคะหญ้าถึงจะตาย แต่ปกติเราก็ใช้ ยาฆ่าหญ้าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าไม่ไหวค่ะ กินเองแต่ก็ใช้เพราะว่าไม่เป็นไรหรอก มันก็ไม่ได้ตกอะไรมากมายหรอก ไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะ นี่ โอ้แต่ก้อนแปลงนั่นมันหยาเนาะ แปลงนี่ เดี๋ยวนี้ก็จีบแต่ก้อนหรอก เฮ็ดยังนี่ ทำอะไรรือปิดน้ำในน้ำคุณ ปิดรอน้ำนะคะทุกคน ปิดรอน้ำพะนะ น้ำอยู่นี่ เอ้างามแล้วเนาะ ก็บ่เห็นยังบ่มีหญ้าขึ้นก็งามแล้วเนาะ เห็นเขียวๆนั่นคือป่าอ้อยนะจ๊ะ ใช่ข้าวนะจ๊ะ เขามาได้ทางไหนกันเนาะรถตู้ เลี้ยงงัวบ่
น้องหมาพี่
เกือบถึกจกเขา จุดทางนู้นไปดูทางนู้น ทางนู้นจะเป็นนาที่หว่านก่อนนะจ๊ะ โอ้ยบางสำนีละงามงามแล้วแค่นี้ก่อนเลยค่ะแค่นี้ก่อนนะคะอาทิตย์หน้ามาอัปเดตใหม่นะคะสวัสดีค่ะ